สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกร วันนี้ผม ได้มาที่นี่ครับ หมู่ที่เจ็ด ตำบลขุนกระทิงอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร เพื่อมาดูแลมาให้เห็นว่า
อืม
พี่น้องเกษตรกรผู้นี้ ท่านได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Worldplant Worldplant ไคโตซานมาเป็นระยะเวลาหนึ่งปีเข้าปีที่สอง
อืม
แล้วท่านก็สามารถเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะทุเรียนพันหมอนทอง
อืม
ให้เกิดการที่เรียกว่าจากการทำสารแล้วไม่ติดดอกออกผล ปรากฏว่าใช้คู่หูไป
อืม
แล้วเกิดความอัศจรรย์ใจ ว่ามันติดดอกออกผลครับท่านประธานครับ
นั่นน่ะสิ
อ่า
ก็เป็นเป็นโอกาสดีได้มาเยี่ยมเกษตรกร
ครับผม
ชาวสวนทุเรียน แล้วก็ได้ข่าวว่าท่านประสบปัญหาขณะที่ทำสวนทุเรียนมายาวนานแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็มีปัญหาทำให้ต้นทุเรียนอายุเหมือนจะไม่ยั่งยืน มีการออกดอกมีดอกออกผล ไม่เป็นไปตามปกติ
อ้าว
อ่านะก็
ครับงั้นเรางี้ฮะ
อืม
เราไปเจอเขาเลยดีไหมครับ
ครับ
ไปฟังจากปากเขาเลย
เออก็มาดูว่ามันเป็นยังไงแล้วมันเรามาใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วเป็นยังไง
ครับ ครับผม
มันแล้วพอใจตรงไหน
อือฮึ
แล้วแก้ปัญหาอะไรได้บ้าง
ครับ
อ่าอย่างนี้นะครับ
งั้นก็ขอเชิญท่านพี่น้องเกษตรกรได้ไปดูกันครับพร้อมแล้วไปเลยครับผมท่านประธาน
โอเคครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดีครับผมโอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดี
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 ครับท่านประธาน
ครับท่านประธานครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
พี่น้องเกษตรกรครับ มาแล้วมาเจอแล้วนี่แหละครับผมอยากเรียนถามก่อน เผอิญ ว่าเจ้าของสวนมีชื่อว่าอะไรครับ
ผมชำนาญเพ็ญวานิช
วานิชนะครับ
ครับผม
แล้วก็อีกท่านหนึ่งครับซึ่งเป็นผู้แนะนำ
อันนี้วัดโพธิพัฒน์ครับ
ครับผมได้เป็นผู้ที่มาแนะนำให้กับพี่ชำนาญ
ครับผมมาเป็นผู้แนะนำและที่ปรึกษา
ที่ปรึกษาเลย
ครับ
พี่ชำนาญครับพี่ชำนาญเนี่ยได้ปลูกทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
พันหมอนทองครับผม
หมอนทองนะครับจำนวนทั้งหมดกี่ต้นกี่ไร่กันครับ
ครับ ประมาณสองร้อยต้นประมาณสิบไร่ฮะ
สองร้อย สิบไร่
อืม
แล้วเขายังไงเขามาแนะนำอะไรเราบ้างครับ
เขานำให้ใช้คู่หู
อืม
เพราะว่ามันมีปัญหาที่ว่าเราฉีดสารแล้วมันไม่ออกดอกเลยก็คุณแพทย์เขาแนะนำว่าลองใช้คู่หูดูว่า
คู่หู
อืม
จะออกหรือไม่มันก็ออกประสบความสำเร็จว่าออกดี
ใช้มาตอนเริ่มต้นใช้เมื่อไหร่ครับ
ก็เริ่มต้นตั้งแต่ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ครับแล้วก็มามาปีนี้
นี่ก็เข้าปีที่สองมาแล้วเถอะ
ไปที่ไปที่สองปีที่สอง
ปีที่สองครับตอนที่เข้ามาครั้งแรกนั้นนะครับ
อืม
ต้นทุเรียนของเรานะ่ะอายุประมาณ
ประมาณแปดประมาณแปดปีเศษ
แปดปีเศษๆตอนนั้นปัญหาหลักของสวนเราก็คือเรื่องเดียว
ครับผม
ที่ว่าฉีดสารแล้วมันไม่ออกดอก
มันไม่ครับผม
นี่คือปัญหาเลย
ครับ
เรื่องโรคเรื่องภัยอะไรมีไหมครับ
ก็มีพวกนี้มีพวกเพี้ยไก่แจ้พวกไก่แจ้ที่ว่าพอยอดอ่อนมันจะมีเพี้ยไก่แจ้แล้วก็พวกไอ้ไรแดงพอที่ว่ามันไอ้กาใบแก่เต็มที่
เพี้ยไก่ ฮะ
ใบใบจะร่วง
อ่า
มันจะมันจะมาอาศัยกินไอ้พวกกินน้ำเลี้ยงของไอ้พวกใบแก่
ครับ
ใช่
อืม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 
พอหลังจากนั้น ก็เป็นพวกไอ้กาเพลี้ยไฟ
อ่า
เพลี้ยไฟนี่ก็มันมาเกี่ยวกับว่ามันจะดูดพวกน้ำเลี้ยงไอ้พวกไอ้ดอกไอ้ที่ออกออกใหม่อะไรแบบนี้ฮะเริ่มเริ่มจะมาอาศัยกินพวก ไอ้กาน้ำเลี้ยงพวกไอ้กาพอเป็นลูกพอมันแหวงหรือว่าพอเริ่ม ดอกจะเริ่มจะบาน
ครับ
จะต้องใช้พวกไอ้ยาฆ่าแมลงพวกไอ้เพลี้ยไฟครับ
ครับ อืมนั่นคือเรื่องเกี่ยวกับเพี้ย
ครับพี่ฮะ
เพี้ยนี่จะมาหลักเลยที่พูดถึงนี่นะฮะ
ครับครับพี่ครับผม
อ๋อที่นี่ก็แปลกนะครับพี่อนิวัฒน์ผมถามนิดนึงทำไมที่นี่ถึงเพี้ยไฟรุนแรงมาก
คือพันนี้ครับในถ้ำสิงห์เนี่ยในตำบลแถว
อืม
ขุนกระทิงถ้ำสิงห์เนี่ยเขาปลูกทุเรียนจำนวนมาก
ครับ
ทีนี้เรื่องโรคเรื่องแมลงมันจะมาก
อืม
มันจะมากเป็นพิเศษที่นี่เขาฉีดยาต้องบวกยาทั้งนั้น
อ๋อ
ไม่ว่ายาหนอนยาแมลงต้องบวกถ้าไม่บวกมันเอาไม่อยู่
เหรอครับ คือต้องบวกทุกอันเลยเป็นสองเท่า
ทุกอันถ้าไม่ สองเท่าถ้าไม่บวกไม่อยู่ครับ
ไม่อยู่เพราะนี่ดูแล้วตอนนั้นกังวลมากเลย
ครับ
และตอนที่ผ่านมานะระยะเวลาที่ผ่านมา แปดเก้าปีเนี่ยนะครับ ก็มีกับเรื่องนี้อย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ครับปัญหาเรื่องอันนี้หนอนทุเรียนว่าตอนที่ว่าเราอ่าลูก ลูกเนี่ยพอเริ่มแบบว่ามันเหมือนมันไข่ฝากไว้นะฮะพอเรากล้าจะตัดได้เป็นตัวหนอนตัวหนอนอยู่ข้างในบางทีหล่นโป๊ะเดียวเอากระจายข้างในเน่าหมดแล้วแต่หนอนที่เนี่ยหนอนนี่คือว่าจะมากทีเดียวฮะมีทุกสวนเรื่องหนอนเนี่ยเป็น
อ๋อเหรอฮะ
อืม
พอสมมติว่าพอเราตัดปั๊บบางทีเป็นพอเราฉีดยาก็จะเป็นไอ้หนอนไอ้หนอนแห้งมันตายไปถ้าหนอนเปียกคือตัวมันอยู่ข้างในมันจะมีสองอย่างหนอนเปียกหนอนแห้งทุเรียนเนี้ยแล้วก็ ไอ้บีไอ้พวกไอ้กา อ่าพวกไอ้ เพลี้ยเพลี้ยแป้งอันนี้มันทำให้ลูกจะมีเช่นว่าทำให้ลูกดำ
ลาดำ
ลูกขาวดาดำมันจะไม่สวยขายไม่ได้ราคา นะบางทีก็ที่ว่าเป็นไอ้พวกไอ้กาเพลี้ยเพลี้ยไฟทำให้หนามหนามติด
น้ำติดที่หัว
นะอ่าตัวนี้เราเคยต้องต้องต้องรักษาตัวนี้ด้วย
โอ้โห
อันนี้ตอนนี้มันมันแค่ว่าต้นต้นทุนหนัก แต่เราก็ได้ดีแต่ก็คิดแล้วก็ไม่ขาดทุนนะ
อืม
ไม่ขาดทุน
นี่พอแย้มเรื่องต้นทุนมาพี่น้องเกษตรกรครับ
อืม
นี่มาเข้าทางเลยครับ ตอนที่ผ่านมานะ เจ็ดแปดปีที่ผ่านมาก่อนจะมาเจอ พี่อนิวัฒน์เนี่ยนะครับ ตอนนั้นอ่ะใช้ต้นทุน สูง
ใช่ครับ
แล้วมาเปรียบกับหลังจากปีที่ผ่านมาเนี่ย มันลดลงไปเยอะไหมครับ
ก็ลดเยอะเพราะว่ายาเราก็ถูกลง เราก็ใช้คือว่าเราใช้ปกติ แต่ว่าแบบซื้อไอ้พวกยาเคมีต่างมันจะแพงแพงกว่ากันเยอะ
ครับ
อ่าแต่นี้มาพอใช้คู่หูนี้ลดต้นทุนหรือว่าไอ้ค่ายามันไม่แพงเท่าไหร่นะฮะ
ฮะ
มันก็ถือว่าเราก็ประหยัดค่าใช้จ่ายจนได้เยอะกันครับผม
ประหยัดถ้าบอกเป็นตัวเลขคร่าวๆเปรียบเทียบให้ผมฟังเนี่ยมันเท่าไหร่ครับ
เราคิดไม่มากนะฮะปีประมาณสักสามแสนสมมติว่านะฮะ
หลังจากเริ่มใช้ที่พี่อนิวัฒน์มาแนะนำเราลดตรงนั้นมาเท่าไหร่ครับ
ตีว่าประมาณประมาณละแสนนะฮะลดได้เยอะฮะ
ทุกครั้งที่เราใช้มาคือสามแสน
ประมาณสามแสน
ปีนี้ลงไปเหลือสองแสน
ประมาณประมาณประมาณแสนเศษๆนะแสนห้า
ก็ครึ่งหนึ่งเลยว่างั้นเถอะ
ครับครึ่งนึงฮะ
ก็ใช้เงินแค่อีกแสนห้าเอง
ครับผม
ก็เรียกว่าปีที่ผ่านมาลดอย่างน้อยมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นมาอีกแสนห้า
ครับผม
ถูกไหมครับถามเรื่องต้นเลย ที่มาติดใจเพราะเรื่องของการทำสารนะครับ ทุกปีที่ทำสารนะ มันเป็นยังไงครับ ตอนล่วงหน้ามานะเมื่อเจ็ดปีที่ก่อนนะ
การที่เราทำสาร
ครับแล้วมันออกตามปกติไหมหรือว่าต้องเพิ่มสารเข้าไปอะไร
คือคือคือตอนแรกเราใช้ มันมันเราใช้สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอชอบเซนไม่ออกเราเพิ่มเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับก็ต้นทุนก็สูงขึ้นอีกราคาจะต่างขึ้น
อ่าฮะ
ฉะนั้นว่าเราเอ่อคือว่าตอนเมื่อก่อนเราใช้สิบห้าพอสิบห้าไม่ออก คือว่าใช้สองครั้งครั้งแรกไม่ออกหลังก็ใช้มาอีกเลยเอามาเป็นยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย
อืม
คือพันนี้การวางสารเนี่ย ครั้งแรกถ้าเราวาง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ออกส่วนมากก็จะเพิ่ม ยี่สิบห้า กลายเป็นว่า สิบห้าบวกยี่สิบห้า ก็เป็น สี่สิบ
สี่สิบ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับทุเรียนอายุขนาดนี้มันไม่เหมาะ มันจะทำให้ต้นตายได้ วาง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวพอ แต่ว่าต้องให้ใบนี้พร้อม ใบพร้อมต้นพร้อม
ครับ
แล้วก็ปุ๋ยที่ใส่ไว้พร้อมแล้วก็สาด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันไม่ออก ก็ต้องยอมแต่ถ้าส่วนมากถ้ำสิงจะไม่พนันไม่ออกเหรอเติมไปเลยอีก ยี่สิบห้าเป็นสี่สิบ ไม่ออกอีกเหรอเอาอีกสามสิบหรือห้าสิบไปเลยครับ
ก็เท่ากับเพิ่มต้นทุนเข้าไป
เพิ่มต้นทุนทีนี้การวางสารครั้งสมมุติว่า สองหมื่น
ครับ
พอทีที่สองซ้ำอีก สี่หมื่น
ครับ
ไม่ออกทีที่สามทีนี้ซ้ำเป็นแสน
ทุ่มกันอย่างนั้นเลย
ครับแต่ถ้าออกขึ้นมาก็คือ
คุ้ม
หลุดรวย
คุ้ม
อ๋อ ก็หมายความว่ามันมีต้นฉบับที่ทำอย่างนั้นแล้ว
ใช่
เขาประสบความสำเร็จ
ใช่
สำเร็จในแบบนั้นนะในแบบการทำสารเพิ่มขึ้นนะ
แบบโหดอะ
แบบโหดโอ้โห
แต่มันอยู่ที่นี้ด้วยฮะอยู่ที่ดินฟ้าอากาศด้วยถ้าเกิดว่าเราฉีดสารแล้วฝนตกทั้งไม่ได้เว้นระยะเลยมันก็ไม่ออก
ใช่
มันมาอยู่ที่จังหวะดินฟ้าอากาศด้วยถ้าเกิดว่ามันช่วงแล้งสักประมาณสิบห้าวัน ก็น่าจะออก
นี่พี่น้องเกษตรกรครับ เผอิญมันเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศแล้วมันก็มาเกี่ยวข้องกับ Worldplant Worldplant คาโตซาน
ใช่
ว่าแม้ดินฟ้าอากาศจะแปรปรวนถูกไหมครับพี่อนิวัฒน์
แต่ฉีดไปแล้วมันออก
อ่านี่ไงฮะแปลกไหมพี่ชำนาญว่าถูกไหม
ใช่ครับผม
ไอ้อันนั้นถ้าฝนตกมาเงินลงไปเป็นไงครับละลายไปกับน้ำไปกับดินเลย
ใช่ครับ
แต่วันนี้พี่อนิวัฒน์ได้มาบอกว่าตัวนี้เป็นไงครับ
ออกแน่นอน
ออกแน่นอน
ออกแน่นอนแล้วตอนนั้นพี่เชื่อมั่นขนาดไหนพี่ชำนาญเชื่อมั่นขนาดไหน
ก็ต้องทดลอง
ทดลอง
ครับผม
ตอนแรกเอาตอนแรกเลยวันแรกที่พี่นิวัฒน์มาบอก
ก็คือหมายว่า ไปที่แล้วเราใช้อยู่แล้ว แต่อาใช้อยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าพอมาเป็นนี้น้องก็แนะนำอีกก็เอาอีก อ่าเพราะว่าเราก็แบบว่าเราใช้อยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าใช้มันแบบมันไม่ได้ต่อเนื่อง
คือครั้งแรกอ่ะเขาคนคนในในในเขตถ้ำสิงห์หรือคนกันทิงเนี่ยเขายังไม่เชื่อมั่น
ครับ
ของเราเอามาใช้ปั๊บของเก่าเขาจะไม่ทิ้ง พอของเก่าหมดแล้วทีนี้ก็จะใช้ของเราร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
แล้วก็ซื้อมาเติม ทีละครั้งฉีดทีละครั้งทีละครั้งแต่ตัวนี้ก็จะซื้อไปเลย
อ๋อผมเข้าใจละ เพอเอิญเราก็ตุนของเดิมไว้เยอะ
ใช่
ใช่เยอะฮะเยอะนี่ตัวนี้
นะฮะ
ถูกไหมครับ
เยอะเยอะเยอะฮะเพราะว่าเราซื้อทีเยอะเราไม่ต้องซื้อบ่อย
อืม ครับ ครับ
ตุนพอดีน้องก็มาแนะนำเราก็ต้องใช้ของเราบ้างอันนี้บ้างคือว่าเราเราเหมือนว่าเราสลับกันอ่า
อ่า อ๋อ ยังไม่ทิ้งของ
อืม
อ่าเราจะไม่ถึง
เก่า
โอ้โหมันก็มูลค่าเนาะ
ของเก่า ใช่ครับ
ก็ซื้อมาแพงเนาะ
ใช่
ของเรานี่ความปลอดภัยเป็นยังไงพอนึกถึงความปลอดภัย
นะฮะ อ่า คือคือตัวนี้คือว่ามันมันไม่เป็นไอ้พวกเป็นไอ้พวกไอ้กาคนใช้คนฉีดมันก็ คือไม่ไม่ไม่อันตรายนะฮะก็ถือว่าเป็นไอ้สาร
อืม
อิน
กัดมาโดยธรรมชาติมันไม่อันตรายแต่เมื่อสารเคมีที่ว่าเราซื้อนั้นมันอันตรายมากกว่า
อ่าอินทรีย์
นะแล้วเราตรงนั้นที่มีปัญหาที่ว่าเราก็พยายามลดไม่ให้คนงานเรา
อืม
ว่าเกี่ยวกับไอ้พวกไอ้ยาอะไรเราก็เป็นห่วงกันเกิดไม่สบายเราก็หาคนงานทำไม่ได้เราก็ต้องอันนี้พยายามหา
อืมอืม
หายาที่ว่ามันไม่ไม่อันตรายกับคนคนใช้นะไม่คนใช้
อืมอืม
คือตัวนี้คือไม่อันตรายเราดูแลไม่อันตรายนะ
อืม
อ่าฮะ
อ่าเราก็พยายามนู้นแล้วก็ห่างๆไป
ครับเอาละผมขอถามที่พี่อนิวัฒน์เป็นขั้นตอนอย่างไรครับเริ่มต้นวิธีการในการมาให้คำปรึกษากับพี่ชำนาญ
ตั้งแต่วิธีฉีดเลยครับ
ครับ
อ่าแนะนำให้ฉีดก่อนจะให้ตาดอกออกแนะนำให้ฉีดในพุ่มให้เปียก ฉีดเปียกฉีดในพุ่มอัดให้เปียกเลยระบบน้ำใบ ยาหนอนยาลา ก็แนะนำให้ใส่ เช่นเพี้ยไฟช่วงนั้น
ครับ
มันระบาดก็ให้แกซื้อเพี้ยไฟมาใส่
ครับ
ถ้าเกิดยอดนี้ขาด ดอกเขาไม่ออก ประกอบกับที่วางสารไว้แล้ว
ครับ
พอวางสารไว้แล้ว ยอดมันนิ่ง
ครับ
แต่พอมาฉีดของเรายอดมาด้วย
ฮะ
แล้วออกดอกด้วยอ่าแล้วใบนี้แก่แล้วใบแรกแก่แล้วนี่กำลังบานเนี่ยนี่จะไม่หลุดทีนี้เรามาปรับที่น้ำตอนนี้
อ้าว อืม
อืม
อ่าน้าชำนาญแกสองวันครั้งทีนี้ผมให้แกปรับ วันเว้นวัน แล้วทีนี้หมวกมันก็จะหลุดหมดไอ้พวกนี้จะไม่ไม่ร่วงอะ
อื
จะไม่ร่วง
มครับ
แล้วลูกก็จะขึ้นดีแต่ตอนนี้ใบอะไรสวยหมด สวย แล้วมาปีที่แล้วต้นใหญ่ของแกเนี่ย
ครับ
อืม
ผมเข้ามาดู
เออ
สวยมาก
ครับ
สวยมากหนามเขียวปีเลย
อืมอืม อา
อืม
ครับ
ครับ
ที่ว่าแกใช้ไปแล้วหนามเขียว
อืม
แต่แปลงนี้มันที่ต้นเล็กนี่แปดปีนี่ประมาณแปดสิบต้นนะ ผมมาท้าพิสูจน์ว่าแกเพราะแกวางสารไม่ออกแต่ผมว่าใช้ตัวนี้และฉีดแบบที่ผมว่าออกออกร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
พออยู่ประมาณเดือนออกมาเต็มเลยออกมาแบบนี้ที่เห็นดกมาก
อ๋อนี่ท้า
อืม
ออกมาท้าพิสูจน์
พิสูจน์ท้าพิสูจน์ อืม
แล้วพี่ชำนาญได้ทำแบบที่
ครับผมตามที่ว่าน้องเขาแนะนำ
ทุกอย่างเลย
ครับผม
ไม่ขาดไม่เกิน
ครับผมก็
ตอนนี้พอทำตามเป๊ะแล้ว
ก็ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จคำว่าพึงพอใจของพี่อะ
พอใจครับผม
ถ้าให้คะแนนสิบ
ก็ให้สิบเต็มร้อย
สิบเต็ม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้โห
อืม
โอ้
อื
เก่ง
เออ
คือตอนนี้ได้หมดเลยครับทั้งใบทั้งต้นทั้งลูกทั้งทรงผมดูแล้วได้ทั้งหมดเลย
ครับ
อืม
ทีนี้อยู่ที่การแต่งแหละ
การแต่ง
การแต่งลูกแต่งดอก
อืม
และการให้น้ำ
ครับ
และให้ปุ๋ย
ตอนนี้ตัวแปรก็จะเป็นเรื่องนั้น
เรื่องนั้นครับ
เป็นเรื่องการแต่งดอก
อ่าเพราะว่ามันออกแล้วตามเป้า
อืมครับ
อืม
อ่าทุเรียนวางสารอาหารก็จะมากขึ้น
อ๋อ
อ่าตอนนี้น้าชำนาญจะฉีดสิบห้าวันไม่ได้แล้ว ต้องฉีดทุกสิบวัน
อืม
อ๋อ
ตั้งแต่วันนี้ไปเลยนับไปเลยสิบวันป้อนเพราะว่าหม้อข้าวนี้มันต้องการอาหารเพิ่มเติมมากเพราะข้างล่างมันถูกสารเบรกไว้
ครับ อืม ครับ อืม
เนี่ยพอใช้ไปสักพักหนึ่งให้ยอดนี่แลบไปสักนิดน่าจะสวยมากเลยครับ
เหรอครับ
อืม
ครับเวลาตัดต้นก็ไม่โทรม
อ๋อ
อ๋อเราต้องการต้องการยอดใหม่
โอ้นี่ ต้องการครับ
ใช่
ใบที่เขาหม้อข้าวหม้อข้าว
อืม
หม้อข้าวครับ
เขาก็เต็มแล้วนะ
เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งอะใบในมันจะหลุด อีกสักเดือนนึงก็ใบในก็เริ่มหลุดแล้ว
อืม อืมฮึอืมฮึ
อืม
หม้อข้าวเก่ามันจะทิ้งเพราะหมดอาหาร
ครับ อืมฮึอืมพี่พี่ชำนาญก็เป็นไงครับช่วงนี้หลังจากที่พี่อนิวัฒน์มา วางระบบวิธีการกระบวนการทั้งหลายเปลี่ยนแปลงจากเดิมเราไหม
ก็เปลี่ยนแปลงก็ลดต้นทุน
ลดต้นทุน
ครับผม
หนึ่งลดต้นทุนสองเปลี่ยนวิธีการทำงานของเราไหม
ก็ ง่ายขึ้นเพราะไม่ได้ให้ลูกน้องทำให้คนงานทำ
ให้คนงานทำ
อืม
คนงานก็เป็นไง
<laughs> ก็เขาก็โอเค
อืม
คนงานเขาเห็นความแตกต่างไหมในคนงานเคยพูดไหม
เขาบอกเออดอกดอกดีน่าเลยเขาก็เขาก็ก็ชมนะเออดอกดอกดีน่าอะไรเนี่ย
อืม ความ
โอ้โหถ้า
อืม
ถึงขั้นลูกน้องคนงานบอกว่า
สวยขึ้น
มีติดดอกด้วย
ดอกด้วยสวยดี
ก็เขาก็เคยทำแบบเดิมมา
ครับ
พอมาทำแบบที่ให้การให้คำปรึกษาของพี่อนิวัฒน์ก็มีการเห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นใช่ไหมครับ
อืม
ครับผม
เอาล่ะครับท่าน ประธานครับในฐานะที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ ท่านประธานมีสิ่งใดที่เป็น
อืม
เครื่องที่อยากจะเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะสอบถามทั้งพี่ชำนาญพี่อนิวัฒน์เรียนเชิญท่านประธานครับ
ครับ ก็ดีใจดีใจนะครับว่าที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของเรา ท่านรู้จริงถือว่าเป็นกูรู <laughs> ด้านทุเรียนเลยนะครับทุเรียนเนี่ยนะ เพราะว่าท่านทำมานานแล้ว แล้วก็ทำเองแล้วก็มีสวนด้วยแล้วก็ทดลองแล้วแล้วก็ผ่านมาหมดแล้วเนี่ย ได้ชี้นำชี้แนะเนี่ยนะทุกอย่างเนี่ยก็อยู่บนพื้นฐานของการประหยัดลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
ท่านพี่น้องเกษตรกรครับขนาดนี้นะครับเราก็ได้
อืม อืม
ให้เห็นความสำคัญว่า สิ่งที่เกษตรกรบางครั้งมีความกังวล
อืม
ในหลายเรื่องนั้น ในฐานะของผู้ที่เป็นที่ปรึกษาก็จะไปคลายให้ท่านที่กำลังชมคลิปนี้
อืม
ก็ให้รู้ว่าบางท่าน ทำสารแล้วมันไม่เกิดความประสิทธิผลนะครับแต่เมื่อท่านลองดูนะครับว่านี่คือทางออกของท่าน ที่จะเป็นทางออกที่เรียกกันว่าสามารถช่วยทั้งลดต้นทุนในการที่จะต้องทำสารเพิ่มสารเพิ่มแต่กลายเป็นลดต้นทุนว่าเมื่อทำสารไปแล้วก็สามารถลดต้นทุนด้านของเคมีอื่นๆลงด้วยนะครับแต่ก็ยังไม่เราก็ไปทิ้งเขานะครับเพราะว่าสิ่งที่เราใช้นะมันอาจจะเป็นความคุ้นเคยสภาพจิตใจของเราก็ยังคงใช้อยู่แต่ว่าที่สำคัญค่อยๆลดส่วนอื่นลงไปลงไปแล้วก็พยายามใช้คู่หูของเรานำเข้าไปใช้เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ของท่านนั้นนะครับสมบูรณ์และก็ทรงคุณภาพต่อไปใช่ไหมครับ
อืม อืม
ในส่วนของท้ายที่สุดเนี่ยนะครับผมอยากจะได้ฟัง จากพี่ชำนาญ ให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศที่บางครั้งเขายังมีความรู้สึกคลางแคลงสงสัยในหัวใจว่ามันจะจริงหรือ ช่วยพี่ชำนาญช่วยบอกเขาด้วยครับ
ครับผม ที่ผมใช้มานี้ถือว่าประสบความสำเร็จกับที่ผมได้ลงทุนไป คือลดต้นทุน แล้วก็อยากให้พี่น้อง เกษตรกร ทั่วทุกท่าน
อืม
มาลองใช้ คู่หูตัวนี้เลยครับแต่จะประสบความสำเร็จครับ
อืมยอดเยี่ยมมากครับ
อืม
ในฐานะที่ปรึกษาให้กับพี่ชำนาญ พี่นิวัฒน์มีอะไรอยากจะบอกพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศหรือผู้ที่เป็นนักแนะนำผลิตภัณฑ์ได้บอกเขาครับพี่อนิวัฒน์ครับ
ครับคนที่วางสารที่มีปัญหาเรื่องสารน่ะถ้าใครมีปัญหาก็ ดูในคลิปนี้แล้วก็ติดต่อโทรมาหาผมได้จริงๆแล้วอ่ะการวางสารนะถ้ามันไม่ออกเราไปเติมมันทำให้ต้นตายเราไปเบียดบังต้นทุเรียนให้มันตายไว
อืม
เราใช้ตัวนี้ฉีดไปเลยครับออกแน่นอน เพราะว่าตัวนี้จะไปทำให้สารของท่านที่อยู่ในต้นน่ะมันกระทุ้งเข้ามาอีก ไม่ต้องไปเติมครับของเก่าเนี่ยมันกระทุ้งและสร้างตาดอกออกมาเอง แล้วที่สำคัญคู่หูใช้แล้วไม่เป็นอันตรายได้ผลจริงตัวผมเองทดลองมาสี่ปีแล้วครับ สี่ปีแล้วแล้วผลสำเร็จมาก็พักพวกพี่น้องก็เพื่อนฝูงก็เยอะมาก
อืม สี่ปี
อืม
แปลงนี้ที่ผมกล้าทดลองเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าทุเรียนเขายังสาว
ครับ
แต่ทุเรียนสาวอ่ะวางสารนะส่วนมากมันจะไม่ค่อยรอด
อ๋อ
เลยได้ตัวนี้ตัวนี้มันจะทำให้ยอดออกมาก็คือเหมือนล้างสารในตัว
อืม อืม
อ๋อครับนี่นี่คือผู้ที่ให้คำปรึกษา
อืม
ท่านใดที่ยังคลางแคลงสงสัยนะครับที่ปรึกษา เกษตรกรของเรานั้นขนาดนี้มีอยู่ทั่วประเทศโดยเฉพาะถ้าท่านอยากจะรู้เรื่องลงรายละเอียดนี่คือที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นะครับข่าวอนิวัฒน์ของเราเนี่ยท่านก็จะ เป็นกูรูเลยและจะบอกเคล็ดลับเทคนิคต่างๆแต่วันนี้เราก็ได้ฟังจากพี่ชำนาญเจ้าของสวนให้ความมั่นใจกับผลิตภัณฑ์คู่หูนี้เป็นอย่างมากวันนี้ท่านประธานช่วยบอกกับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศครับในความมั่นใจ
อืม ครับ วันนี้ลง ดูชมสวนที่ชุมพรนะครับก็เห็นได้เห็นของจริงเห็นของจริงเห็นวิธีการทำงานจริงการลดต้นทุนจริงนะและประสิทธิผลประสิทธิภาพ ที่เกิดขึ้นมาแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ต้นไม้ไม่ช้ำ
ครับ
ต้นไม้ไม่ช้ำอันนี้สำคัญที่สุดเพราะเราต้องรักษาชีวิตของเขาไว้นะดูแลให้เขาอายุยืนยาวก็ ขอ ยืนยันว่าชุดคู่หูของเรา ครับจะอยู่คู่เกษตรกรไปอีกยาวนานแสนนานครับขอให้มั่นใจครับ
โอ้โหนี่คือความมั่นใจของท่านประธานบัณฑิตเทียนธรรมนูญนะครับที่ปรึกษาเกษตรกรกิตติมศักดิ์วันนี้เดินทางมาถึงตรงนี้และที่สำคัญครับพี่น้องเกษตรกรครับผู้ที่แนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆคู่หูให้กับ พี่น้องเกษตรทั่วประเทศ ต้นไม้ไม่ช้ำ ธรรมชาติไม่เสียนะครับถือว่าเป็นหัวใจสำคัญและที่สำคัญคือลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมิสเตอร์ Worldplant และท่าน ประธาน บริษัท World Class Innovation ท่านบัณฑิตเทียนธรรมนูญพร้อมด้วยที่ปรึกษา เกษตรกรกิตติมศักดิ์นะครับท่านคราวอนิวัฒน์นะครับและเจ้าของสวนพี่ชำนาญ ขออนุญาต มาบอก ถึงคุณงามความดีของคู่หูไว้แต่เพียงเท่านี้และเราจะติดตามคู่หูสวนอื่นๆต่อไปเพื่อมาบอกพี่น้องเกษตรกรว่าเรามีทางรอดเพราะเรามีทางเลือกและทางเลือกนี้เป็นทางเลือกที่ทำให้อยู่นานตลอดไปครับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เวิล์แพลนใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
ท่านท่านใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
ช่วยปลดหนี
ช่วยปลดหนี้เย้
้
<laughs>